เรียกไม่เชื่องใช่ไหมไอเด็กเคียไอเด็กเคียไอเด็กนรกเรียกไม่เชื่อง ลูกอีดอกไอเฮียไอสัตว์หมาเย็ดแม่ซ้ำแม่งซ้ำ ซ้ำ เฮ้ยหนี หนี
ไปลงไปล่อแม่งก่อนเลย
จัดเป้า จัดไหมพี่หรือยังไง
ไปเอาให้พี่ตาเอาไปทานไปเอาไปให้พี่ตาเอาไปทาน
เออ
ลุมเทคนิคไปลุมเทคนิค ร่วมกันนะร่วมกันนะร่วมกันนะ
พี่ตาพี่ลงไปพี่บอกว่ากูไอ้ตามาแล้วนะพี่
เออมันต้องงั้นดิ ประกาศสักดาเนี่ย
ไอ้ตามาแล้วเว้ย
ไอ้ตามารันวงการแล้วเว้ยพี่ตา อุ้ย พี่ตามารันวง
มึงรู้จักเปล่าตาเหลืองเตอร์
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
โกเอาโกเอา อัพอัพอัพ
คนไหนชื่อตาวะ
หมวกแดงข้างล่างนู่นน่ะโดนแทงนั่นน่ะ
ไรแรง คนไหนไว้ตา
คนไหน
ช่วยตาดิ
โอ้ดูดิเพื่อนเรา
เอาเทคนิคเอาเทคนิคเอาเทคนิคอย่างเดียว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 
เอาดิเอาดิเอาแม่งดิ
เออเอาเทคนิคอย่างเดียวดิเอาเทคนิคอย่างเดียวดิเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเทคนิคอย่างเดียวเทคนิคอย่างเดียว
เอา
ล่วง
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
โอ้โห
โทษโทษโทษ
เพื่อนเอาไปช่วยเพื่อนดิ
เอากูแตกไอ้ดำ
เอาโจ๊กเอาโจ๊ก
ตานี่พวกมีน้ำยาแค่นี้เหรอตา
เอาเบ้าเทคนิค33เบ้า
ได้33ก็ได้มาครับหมัดเปล่าไหมล่ะจะได้ต่อยสนุกสนุกนานๆหน่อย
ได้หมัดเปล่ามา
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น กำลังคันไม้คันมือพอดี
คันตีน
แต่ไว้ใช่ป่ะน้องชาย
น่าจะไว้
เอ็งต่อยได้ปะเนี่ย เอา2-2ดีกว่ามั้งพี่เลสดูโอผมเหมือนเดิมดีกว่าเออ2-2ดี เอาฮัลโหลครับ
เขาจะซัดกันว่าพี่เป้ง
ไอ้ดำไอ้ดำ
ฮะเฮ้ยพูดดีๆหน่อยดิเฮ้ย
เดี๋ยวไม่เกี่ยว
เฮ้ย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 เป็นไรอ่ะ
สามมา
ไม่เกี่ยวยุ่ง
เองมาเองมาเองมาสนุกสนุกขำๆ
มาดูโอ้ย ไปตีกันเอง
เฮ้ยถอยมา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 
เนี่ยนักเลงตัวจริงเขาใช้หมัดเปล่า ควักทำไมอ่ะ
อย่านะอย่ายุ่งนะยุ่งนะดู
ไปเต้นรอดิ
เอาแม่งดิ
เขาจะซัดกัน
เออกูดูแลไอ้สัส
3เลยพี่33
น่าเอาแล้วน่ะ
33ไม่ต้องยุ่ง
ตัดดีนม เอากูได้รัว <laughs> สวย อุ้มเข้าไปด้วยอุ้มเข้าไปด้วยวะ อุ้มไปด้วยอุ้มไปด้วยไป
ไปดิ เอ้ามันกินไม่ได้เหรอ
พี่ชาย พี่ชายมีตังค์ให้ผมยืมสักพันหนึ่งวะผมไม่มีโทรศัพท์ใช้อะ
โอ้โหยังติดลบอยู่เลยตอนนี้
103
มีธงกี่อันอ่ะมีอันบ้างมีอันบ้าง
ผมเลยติดลบเท่าไหร่ก็ไม่รู้
มีอันบ้าง
อัน34 อัน34
เดียว
แต่แบ่งกันใช้ครับ
อ๋อ
ไปพี่ชาย
ไปเว้ยเฮียโคตรเท่อะ แม่งเฟี้ยวอ่ะเฮีย เฮียหลังไม่น่ารีบนอนเลยนะ
ไปไหนอ่ะ
เย้
อุ้ย ขึ้น KR เลยขึ้น KR เลย
KR KR
ไอ้เฮียไปต่อยเอาอีก
เย้เดี๋ยวแม่งโดนจิ้มเราไอ้สัสเฮียนี่อย่าง
แล้วคันนี้กี่บาทอะ
ซื้อ OC มา500ครับ เนี่ยบาสมึงชอบขับมอเตอร์ไซค์อะเดี๋ยวได้ถ้ามึงได้ธงมากันเนี่ยเดี๋ยวให้มึงถือแล้วมึงก็ขับนำมาเฟี้ยวจัดไอ้บาส
เออต้องงั้นดิ
เออแม่งโคตรเฟี้ยวไอ้สัส ขับนำอ่ะ
หมัดก้อนหินกูแม่งเท่เลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ล่วงเลย
ไอ้เหี้ย
ตาย
เหี้ยกูขอโทษกูขอโทษ
ไม่เป็นไรครับพี่
เออมึงเลขอะไรมึงเลขอะไรวะมึงเลขอะไรวะ ไอ้เหี้ยซื้อผิดวะเลขอะไรอะเลขอะไร
103ครับ ทงตายครับพี่
ทงแตก
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
กระโดกเว้ยเฮียเอาเปล่าเฮ้ย
ไม่แทงกูหรอกโง่
ตัวหลังที่ท้าย
ควรนะ ตามมาเลยดำ มาดิมันมาต่อมันมาต่อมาดิ มาดิมาดิไอ้ปล่อยดิปล่อยดิไอ้ตัดให้เพื่อนกูเกิดบ้าง
เอาเลยเอาเลยกู
ต่อยเหรอเมื่อกี้ท้าเหรอ
3 เก้า 3 เก้ามีแต่ละ
ขอโทษขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
ปล่อยสาวเลยเหรอเฮ้ย
ขอโทษขอโทษผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษพี่ผมขอโทษลวง
มาดิเฮ้ยอย่าบัฟไปอย่าบูทไม้ดิไปกับสาวเป็นไรไหม
ขาวใครอ่ะ
เป็นไรไหม
ใช่ค่ะพอดีคนนี้เขาแบบ
ให้ผมอุ้มไหมให้ผมอุ้มไหม
เวลาถึงยังว่าถึง
แต่ห้ามบุกโรงเรียนนะห้ามเข้าโรงเรียนเรียนนะ
ห้ามเข้าโรงเรียนนะเล่นได้แต่ข้างหน้านะห้ามเข้าโรงเรียน
ใช่ใช่ใช่
นี่ก็พวกเรา
อ๋อพวกเราเอาหมดแล้วเหรอเฮ้ยมีข้างในอยู่อ๋อเหรอ
บุกไม่ได้บุกไม่ได้อย่าบุก ท้ามันออกมาดิ
เฮ้ย4 คันเลยเหรอเอาดี
ให้มันมีคนเปิดอ่ะเพื่อง่ายอ่ะเดินไปยืนแนวเงียนมันอ่ะให้มีคนเปิดอ่ะ ต้องมา
เดี๋ยวผมเปิดเองดีกว่าถ้าคนมาเดี๋ยวผมเปิดเอง
เฮ้ยข้างหลังมาข้างหลังมาเต็มเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่า
ใครว่าบังฟิวเหรอ
เรียบร้อยนะครับ
มาดิมาดิอย่าเข้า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 เฮ้ย
ถึงเวลาบุกเรียนยังวะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
อย่าเข้า
เอ้ยผมไปโรงพยาบาลก่อนนะเดี๋ยวผมมาอีกรอบผมมาอีกรอบ
ไม่ได้แล้วเนี่ย ผมตะโกนแล้วเฮียตอนเนี้ยเปิดไมค์ตะโกนบ้างเลย แล้วบุกไม่ได้นะเฮ้ยเราอย่าเข้าได้เฮ้ย
สวยสวยสวยไม่ได้เข้าไม่ได้เข้า
ด้านนอกด้านนอก
ลงหน่อยครับลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
เป๋อดิเป๋อเหรอหรือไงวะ
เรารอข้างนอกกันไรเฮียรอคอยเสิร์ฟ
ตาโตคนหล่ออ่ะ
อ่ะเปิดเพลงไปเปิดเพลงไป
เอาไป
ดู
พังพับเปิดพลังเปิดเพลงพลัง
อย่าเข้าโรงเรียนอย่าเข้าอย่าเข้าหัวขาวอย่าเข้า
แทงยังครับอย่าโดนแทงครับ
โบกธงโบกธง
ไหนไหนลูกพี่มันไปไหนแล้วลูกพี่
มีคนหิวอาหารนะเฮ้ยมีคนหิวอาหารนะตายห่าเลยอ่ะเมื่อกี้บางโตเห็นป่ะ
แล้วระวังระวังรถชนอย่ามันขับรถชนระวัง
โต๊ด
ว่า
ขอขนมปังอันหนึ่งเลย
เลข
80
โต๊ดบอกเพื่อนว่าอย่าเข้าไปข้างในนะอย่ามันร้อง
เจ๊
เฮ้ยลุมแล้วก็ลงดิ
เฮ้ยฟังหน่อย
เฮ้ยลุมแล้วก็ลงดีกว่าวะเฮ้ย ลุมแล้วก็ลงดิวะ
บังครับบังครับ
ครับ
ได้แค่โชว์ไม่มีเหรอวะไอ้เหี้ย
มีอะไร
โชว์ใหญ่ไม่น่ามีมั้ง
ครับ
อยู่บนรถมันอยู่บนรถมัน เอา
ขอบคุณครับ
อย่าไปนี่อย่ามันชนอย่ามันชน
ซื้อดิสัตว์
กี่บาทวะพี่
400 500แต่ไม่รู้เขาปิดเทรดแล้วเขาบางคนเขาให้เทรดอยู่อ่ะมึงต้องหาคนดีๆแอดอ่ะ หาคนแบบหิวเงินอ่ะมันให้เทรด
แม่งจนผมขาหักเลยไอ้ห่า
ที่รักครับ
ป้าครับ
คิดถึงอ่ะครับ
โห ว่าไงเด็กแว้น
ตะกอย
พี่สาวสวัสดีครับ
เฮ้ยไปลุก ไอ้หลังไอ้หลังอยู่ไหนวะไอ้หลังอยู่ไหนวะ
นี่เพื่อน
โอเค
จากข้างนอกมึงดูดิมึงดูดิ
เฮ้ยไม่ต้องแทงเขาหรอกเขาอยู่นะ
ตามึงบอดเหรอวะตามึงบอดเหรอวะกูถามจริงเออ
ตากันหนอไม่มีตากันหนอ
กูแทงข้างนอกกูบอกเลยพวกกูแทงข้างนอก
ตีนพวกกูอยู่ข้างนอกมึงเห็นเปล่า
เออ
วายวายเขาเข้าใจหน่อยครับ
เมื่อกี้แม่งก็ผิดนะเว้ยไอ้สัตว์เขาเหรอ
เฮ้ยเราเปลี่ยนสีผมเหรอวะ เย้คนเท่
ระวังมันแทงระวังมันแทง
แถวนี้มา
อยากกินส้นตีน
อยากเปิดก็เปิดมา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 
เบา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 ไอ้สกอยสกอยหุบปากดิเฮ้ย
เฮ้ยมันก็แรงเฮ้ยตำรวจมาเฮ้ยเฮ้ย
จากอายเหรอมึงอ่ะ
บอกตำรวจมาเดินเล่น
เก่งจริงก็ออกมา
ใส่ตำรวจก่อนไหม
สวัสดีครับคุณตำรวจ
ยังไม่มีอะไรเลยตำรวจ
อะไรเลย
คุณตำรวจควักปืนทำไมครับเนี่ยเดี๋ยวผมกด
คุณตำรวจครับ คุณรถไม่ได้ครับ
ผมกลัวปืนลั่นนะเนี่ยคุณตำรวจเฮ้ย
เพื่อนเรามาละ
เฮ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลังมาเทคนิคเฮ้ย
ตำรวจออกไป
ด้านหลังมา
ตำรวจเดียวๆไหม
สามพัดกลับเว้ยเร็ว สามพัดกลับเว้ยขึ้นรถเร็ว
วาดเราเว้ย
เร็วเร็วสามพัดกลับเว้ยเร็ว สามพัดพอสามพัดสามพัดไปขึ้นรถเร็ว
ตำรวจ
อุ้มด้วยอุ้มศพด้วยอุ้มศพด้วยใครศพอ่ะอุ้มด้วย
เอาตำรวจตบ
ไม่ขึ้นวะ
ตำรวจตบเพื่อนตายตำรวจตบเพื่อนตาย
เร็ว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 
ดีนะกูไม่ตัดไม่ยิงเรียงตัวเลยเฮีย
สามพัดขึ้นเว้ยไปเร็วเร็ว
เฮ้ยใครมีเงินบ้างอ่ะ ใช้400ของคนเกิด
ลงไปอุ้มเพื่อนลงอุ้มเพื่อน
เลขอะไรครับเลขอะไรขอ400อ่ะ
เลข998
เฮ้ยตังค์ผมไม่พอเนี่ย
ขอบคุณมาก
ครับผม
ไปเร็วออกอาวุธด้วยนะ
คุณตำรวจเก็บปืนหน่อยครับผมกลัวปืนลั่น
ด้วยหัวโม่งนี่มาหลายทีแล้วตำรวจหัวโม่งมาหลายทีแล้ว
เหลือคนนึงเฮ้ยเหลือคนนึงเหลือคนนึงเหลือคนนึง นอนอยู่นะนอนอยู่นะ เพื่อนมาเก็บแล้ว แม่งต่อยไม่เลิกนะเว้ย
ไอ้โม่งอ่ะไอ้โม่งดำอ่ะ
ไอ้เฮียต่อยไม่เลิกจะมาวิ่งมาเอากูด้วยนะ ไอ้เฮีย
เดี๋ยวรอถึง
ตำรวจไม่เห็นตำรวจไม่เห็น
รอถึงเวลาบุกกันเดี๋ยวค่อยเอาแน่
ตำรวจตาถั่วตำรวจ
ตำรวจบริหารหลังไอ้เหี้ย
ตำรวจไม่หันหลังต่อยแม่งไอ้เหี้ย
มวยปฏิบัติธรรมที่ผายเฮีย
รู้ใช่ไหม
ตำรวจไม่เข้าข้างไอ้หนู
ไปลงมาไปลงมา
เฮ้ยขโมยตำรวจขโมยรถตำรวจมา
อย่า
ตำรวจอะเข้าข้างเทคนิคไอ้เหี้ย
แม่งต้องปฏิบัติธรรมไอ้เฮีย
ย้อนตายจะเลยวันนั้นผมตีเทคนิคอยู่อะแม่งมันยิงเดียวผมอะตำรวจอะไม่ยิงเทคนิคเลย
คุยแม่งกูยืนดีๆแม่งยิงกูเฉยเลยสัตว์ไม่ต่อยใครสักคน
ไอ้หลุยไหมน่ะไอ้หลุยไหมน่ะแต่แม่ไม่พูด
ปล่อยแม่งเถอะ เดี๋ยวรอกูมีของก่อนกูล่อมึงแน่
ก็ตำรวจยิงยางคืออะไรงง